เราทุกคนล้วนมีความอิจฉาอยู่ในตัว แต่อยู่ที่อิจฉาน้อยหรือมาก
อ่ะสวัสดีมสามทับหนึ่งทุกคนครับ เทอมสุดท้ายเทอมนี้เรามีเพื่อนใหม่มาเรียนด้วยนะครับอ่ะเพื่อนใหม่แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบรินทร์อย่างยิ่งครับ
ชื่อเล่นชื่อว่า
ชื่อยนต์ครับ
เพื่อนชื่อเล่นชื่อว่า ชื่อเล่นชื่อว่า ชื่อจริงชื่อปา ชื่อจริงชื่อปา นามสกุลเอียม นามสกุลเอียม โอเค ไปหาที่นั่งกันเลยครับ
นี่เหรอวะหน้าเด็กใหม่ หน้าตาแม่งเอ๋อเอ๋อ
มันเป็นไรย้ายมา
น่าจะมีเรื่องมาแน่ๆ
ไปไม่ไม่เลย
โดมอิจฉาไอ้ยนต์ว่ะแม่งเข้ามาเรียนวันเดียวก็ได้เป็นลูกรักครูแล้ว
เออ นั่นดิ
งั้นเราไปหาอะไรแกล้งมาดีป่ะ
ไปเดี๋ยวไป
ไปเลย
โดม เราไปแฮกรหัสไอ้ยนต์กันปะ โดมเราทักว่าอะไรไปแกล้งมันดี เอาดิ
งานสังคมเสร็จยัง
ยังเลยอ่ะไม่รู้จะตกแต่งอะไรยังไงให้สวยดี
ฉันก็คิดไม่ออกเลยแก ใครทักมาหาแกนักหนาฉันเห็นติ้งหลายรอบแล้ว
พี่ยนต์น่ะ
มันทักมาว่าอะไรอะแก
มันทักมายืมตังค์เรา
เฮ้ยจริงดิเมื่อคืนมันก็ทักมาหาเราเหมือนกัน
เอ้า
แต่เราไม่ได้ให้มันยืมนะแก ช่วงนี้มันขัดสนอยู่หรือยังไงอะแก
ไม่รู้เหมือนกันน่ะหรือจะให้มันยืมดีอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยจ้า ต้าส่งอะไรนะโอ๊ย
ยนต์แล้วเงินเราล่ะ
อะไร ทำให้ไป
ที่นายทักมาวันนั้นน่ะ
อะไรเอาให้เข้าไปเลย
เออเออไปกิน
ได้ข่าวว่ามีคนยืมเงินไปอ่ะ
ใช่ไอยนต์น่ะ
แต่เราว่าไม่ใช่มันหรอกดูนี่ดิ
ไหนอ่ะ อุ้ยไม่คิดว่ามันจะเป็นคนแบบนี้กันน่ะ
โดมได้ข่าวว่ามีคนแอบถ่ายเราอะ
ถ่ายแล้ว
ที่เราไปแฮกรหัสไอ้ยนต์กัน
ใครวะ
นะพวกนั้นอะ
งั้นเราไปต่อรองมันเลย
ไปดิ น้องช่วยลบคลิปหน่อยได้ไหม
คลิปอะไรอ่ะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พี่รู้นะว่าน้องแอบถ่ายอะไรอะเดี๋ยวพี่ให้ตังค์
เฮ้ย จริงดิ แต่ถ้าเงินไม่มากพอ ก็ไม่ลบให้หรอกนะ ลบหรอก อย่างเงี้ยมันค่อยคุยกันง่ายหน่อย อ่ะอ่ะเดี๋ยวลบให้ก็ได้ เนี่ย ลบแล้วนะ
โอเค
นี่ได้เงินเยอะเลย
แล้วแกจะไปรับเงินพี่เขามาทำไมอ่ะ
ทำไมอะแก ดูสิลบคลิปแค่นี้เองได้เงินตั้งเยอะด้วยแกไม่ชอบเหรอ
แต่นี่มันเรื่องทุจริตเลยนะเว้ย
อะไรทุจริตอะไรแก ก็เรื่องแค่คลิปแค่นี้เอง แกไม่บอก แกไม่บอก เราไม่บอกก็ไม่มีใครรู้ป่ะ
แต่เราจะบอก
แกแกเพื่อนเพื่อนเราอยู่ป่ะเนี่ย แกแค่เรื่องแค่นี้
ไม่
แกเอาแก
ทำกับอะไรดิ ไม่ไป ไป ไม่ไปก่อนไป คุณน้องคะคุณน้องคะหนูมีเรื่องจะบอกค่ะ ช่วยดูคลิปนี้หน่อยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราส่งคลิปนี้ให้ครูแล้วเดี๋ยวครูจัดการให้
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะครับ
ครูรู้นะว่าพวกเราอะไปทำอะไรกันมา
ทำอะไรเหรอครับ
ก็แฮกรหัสเฟซยนต์ไง
กูรู้ได้ไง
ก็มีคนมาบอกครู
ใครเหรอครับ
ครูไม่บอกหรอกเดี๋ยวครูบอกอ่ะเราก็ไปแกล้งเขาอีก
ครับ
แล้วพวกเราอ่ะไปแฮกรหัสเฟซยนต์ทำไม
ผมแค่หมั่นไส้ครับ
ทำไมอ่ะ
ตั้งแต่มันเข้ามา มันก็เป็นลูกรักกูแหละ
จริงครับ
แต่เธออ่ะก็ไม่ควรทำแบบนั้นนะ ที่ครูใช้ยนต์บ่อยหรือเรียกใช้ยนต์บ่อยเนี่ยก็เพราะว่าเขาอะเดินผ่านมาพอดี และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ยนต์เนี่ยได้รู้จักในมุมต่างๆของโรงเรียนด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอาเงินไปคืนเพื่อนที่เรายืมมา แล้วก็ไปขอโทษยนต์ซะนะ
ครับขอบคุณครับ
ดิวเราขอโทษนะที่แกล้งทักไปยืมตังค์วันนั้นน่ะ
อืมไม่เป็นไร
อ่านี่เงินเรามาคืน
ขอบคุณนะ
งั้นพวกเราไปก่อนนะ
Wow.
ก็ไม่ยืมตังค์หนูอยากยืมไปแล้วมันก็ไม่
โจมได้ข่าวว่ามีคนแฮกรหัสเราอะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยขึ้นมาทำไมเนี่ยน้องช่วยลบคลิปหน่อยได้ไหม
โอ้ย
พี่ให้ตังค์
จริงดิ อย่างเงี้ยมันค่อยคุยกันง่าย เห็นป่ะ เอาใหม่เหี้ยกูจะถือทำไมอะ
หนึ่ง action
น้องช่วยลบคลิปให้พี่หน่อยได้ไหม คนนั้นอีก ครับ
ไม่เป็นไรแล้วเข้าใจ